อันเรื่องนี้ถ้าจะมีใครผิดก็คือ ผิดที่หนูแหละครับที่หนูฝืนเองตั้งแต่แรกครับ เนี่ยจริงๆอยากจะบอกว่า มันเป็นเรื่องของคนสองคนอะเนาะแล้วก็ไอ้คำที่บอกว่าเฮ้ยหนูพูดอยู่คำหนึ่งว่าหนูอยากว่าไม่อยากให้กวางเสียเวลาหลายคนอาจจะมีติดกับคำนี้ว่าแล้วไม่เสียเวลามึงไปเอาเขามาอยู่กับมัน12 ปี ไอ้คำที่หนูพูดว่าไม่อยากให้กวางเสียเวลาเนี่ยไม่อยากให้เสียเวลาตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป
วินาทีนี้
แต่ระหว่างที่อยู่กันมาใช้ชีวิตด้วยกันมา12 ปีมันเป็นเรื่องราวดีๆของคนสองคนหนูได้พากวางเที่ยวหนูได้พาทำเรื่องราวดีๆต่อกันเราได้ทำตั๋วเราได้สานฝันอะไรต่อกันเยอะแยะมากมายมันไม่ใช่เวลา12 ปีที่มันไม่มีค่า
ไม่มีค่ามันมีเวลาที่มีความสุข
มันมีเวลาที่ดี12 ปีแต่เพียงว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเข้าใจใช่ไหม
อืม
หลังจากนี้ปุ๊บมันก็จะไม่ได้ก็คือเราไม่อยากให้ใครต่างคนต่างเสีย
อ่าฮะ
ใช
เวลา
่
โกะ
อืม
รักกันอยู่ไหม
รักถามว่ารักไหมแล้วหนูมั่นใจว่ากวางก็รักหนู1,000,000%
อืม
หนูก็รักกวาง
อืม
ที่บ้านเขาก็รักหนูเต็มร้อย
1,000,000% คือหนูจะบอกพี่มดดำว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนแต่งเนี่ยหนูจะ ที่อาต่อยเคยพูดว่าก่อนแต่งหนูไม่อยากแต่งด้วยซ้ำ
อ๋อเหรอ
อืม
จริงหนูจะเลิกก่อนแต่งแต่เพียงแต่ว่า หนูเห็นหน้าโกน้องหนูเห็นหน้าแม่เขาเห็นหน้าพี่ชายเห็นหน้าเจกอาติ้มอาอึ้ม
อืม ก็คือญาติฝั่งเขาอ่ะเออ
เขารักเราอะ เวลามีใครเสียหรืองานเชงเม้งงานตรุษจีนอะไรเรา
อืม
อืม
ไปทำทุกอย่างแล้วหนู
เหมือนหนึ่งในครอบครัวเขา
ใช่แล้วหนูเชื่อว่าถึงแม้ว่าหนูกับกวางจะแยกทางกันหนูเชื่อว่าทุกๆคนก็ยังรักและก็เมตตาหนูเหมือนเดิมก็ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับความรักที่กวางมีให้แต่ก็อย่างที่บอกว่า บางครั้งบางที เราถูกเลี้ยงมาต่างกัน
อืม
นะครับ ก็ไม่มีใครผิดแล้วกันนะครับหนูว่าไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกอันเรื่องนี้ถ้าจะมีใครผิดก็คือ ผิดที่หนูแหละครับที่หนูฝืนเองตั้งแต่แรกครับ